วันนี้ มาตกปลากดครับผมนี่ ดูดู ตันเหยื่อ นี่ มาอีกแล้ว นี่สวยอยู่ ตัวที่สองแล้วครับ อืม นี่ มาแล้วครับ หนึ่งตัว มาแล้ว อือมาแล้วโอ้ โอ้ มาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห มาแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้สวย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 โอ้โห
มาแล้วครับ โอ้ ย มาครับไซโล
โอ้
สวยแล้วครับ อืม เนี่ยกำลังจะดึงขึ้นกินป๊อปเลยนี่ครับนี่สวย เยี่ยม มาอีกแล้วครับอืมเอา
เนี่ย
มาอีกแล้ว
เอ้
โอ้ตัวสวยอีกแล้ว
ยตัวสวยอืด อาชะ
อ่า
เออ
นี่
น
ตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่ห้า
ี่ ที่ห้า
ตัวที่ห้าเลยครับ
หมายหมายนี้ ดีหมายนี้ดี
เดี๋ยวยังไม่ต้องย้ายเลยครับ
อุ้ย
วันนี้ตากล้องมาด้วยหมานครับหมาน ตากล้องหมานครับ ดึงคนเดียวสามตัว อ่าโอ้เมียดึงอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วครับ มาแล้ว ดู ดูดิตัวเอาโอเคโอ้มา นี่ตัวสวยตัวสวย เออดึงคนเดียวเลยท้ายเรือนี่เนี่ย <laughs> โอ้โห ห้าตัวหรือหกตัวเลยอ่ะเออ เออดึงคนเดียวเลย วันนี้ วันนี้ น้าส่งกดเหลืองสู้ตากล้องไม่ได้ครับนี่ โอ้ติด
เอ้าเอ้าอันไหนกันนี่เอ้า
ติด มาบอกพูดไม่ขาดคำ อ๋อ หมุนหมุนหมุนเลยไม่ต้องไปมองที่ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่
ไอตัวที่หลุดเมื่อกี้นี่แหละ
เออ หลุดเมื่อกี้นี่แหละนะครับ โอ้ หมายมีกี่ตัวแล้วเนี่ยหกเจ็ดแปดตัวแล้วมั้ง
เจ็ดตัว หกเจ็ดตัวละ ห้าหกเจ็ดตัวแต่นี่อันนี้ตัวที่แปด
เจ็ดตัว อืม
ใส่เมื่อกี้ห้าตัว
นั่นเด็ก หมุนให้แน่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดออกก็ได้
โอเค
นี่ ให้ให้เขาดูป่ะ ลงลงไป
แต่ทางนู้น อืม มา มา มาอีกแล้ว
อืมแค่ข้อมือ อุ้ยไซส์ใหญ่อยู่แล้วนี่
อืม
โอ้โหไซส์ดีด้วย
โอ้ เลยทุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เหยื่อมันลงไหม
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ยยัง
อุ้ย เอาเร็ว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 โยม
ตัวนี้แล้ว ปลากำลังมาครับ
เดินเดินเดิน
โอ้ยมาแล้วไซส์ใหญ่หนูโอ้หลุด
โอ้รุดอุ้ย
โอ้เสียดาย
อุ้ยเสียดายเสียดาย
ตายแล้ว
เอาเอาใส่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 
อืม เขาแล้ว อืมเขาแล้ว มา อืม โอ้ไซส์เล็ก ไซส์นี่แหละ
ตัวนี้แล้วต้องกินของเขาอ่ะ
นี่นี่เฮ้ยสี่ตัวแล้วนะ
อืม
สองสองแล้วเนี่ย
อืม
สี่ตัวแล้วแก
ตัวสวย
ไปดูข้างนอก จะเจ็ดไปตัว แล้วครับดูครับโอ้โห ลอกลั่นปื้ด มา โอ้ยมาแล้วครับอืม
โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้โอ
โอ้โห้ สวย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 
อืม
อาด
สวยมาก
ดูดูท่านผู้ชม ใหญ่ อืม
อืม
อืมแล้วก็สองข้างล่าง นี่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 
อืม
ประมาณนี้ห้าตัวแล้วครับ นี่ครับสอง นี่
อืม
ห้าตัวแล้ว
หาตัวแล้วนี่หาตัวแล้ว
โอ้โห ของ นี่ก็เป็นกลางวันนะครับเนี่ยเป็นคืนขนาดไหน
อืม
โอ้โหเหยื่อหมานครับ
ไปคนนี้ไปไปนี้คนนี้
เก็บปลาครับ สอง สาม
แล้ว
สี่ ห้านี่ครับ อ่าเก็บปลานะครับ
ห้าตัว
นี่โอ้ย โอเค
จะเก็บหนีแล้วนะ
เก็บนี้มาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ เออตัวที่หก
จะเก็บหนีแล้วนะเนี่ย
มาอีกแล้ว เออ จะเอาต่อไหมหรือย้าย
ก็ถ้าเก็บหมดแล้วไง
เออเอาย้าย ดูหมายต่อไปครับ อืม มา โอ้ตัวสวยสวยสวย เปิดยืนเลยตัวนี้ อืม สวยครับตัวนี้
ส่งนะส่งนะ
นี่ ยืนเลยครับ
สวย
สองตัวแล้วครับหมายนี้ โอ้เลือดสาดเลย
นี่เหมือนจะตรวจแต่ก็เงียบเลย
โอ้โห ปูดปูดปูดนี่ครับมาแล้วตัวใหญ่ ปื้อตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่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  โอ้
ว้าว
โห
โอ้ย
อืม สามตัวแล้วครับ โอ้ย เกิน ผมคืนนะครับนี่
อะไร
โอ้ยืน
อะไร
มิดตั้มเลย กดไงได้เนี่ย
นะ
อู้ แต่ละตัวอุ้ยโอ้ดีนะ รับแม่งทิ่ม มือนิดนึง
ความประมาทนั่นแหละ
อืมครับใส่อีกแล้ว ใช่ไหม
กดแล้วอยู่ไปเลย
ฮะ
โอ้อยู่ไปเลย
หมดอ่ะตายด้วย ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มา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 
โอ้ค้างด้วย
นี่ครับ อืม อืมคันโก่งวุดวุดวุดเลย นี่มาแล้วครับโอ้ย อีกครั้งครับ นี่ครับเจอจนได้
โอ้
นี่
ตอนดึง ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายก็ตั้งแรกไม่ได้ถ่าย
สงสัยว่าว่าก็กดแล้วน้ำมันแล้วกดไม่โดนวะ
อืม ผมไม่ไม่ต้องดูเลขแดงหลังจำไว้ โอ้
ว่ายว่ายครั้งได้ครั้งจะได้ละ
นี่ครับ ขังครับโอ้ย
ดึงดึงขึ้นดึงดึง
ใหญ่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 นี่
ตั้ง
นี่ครับโอ้ย
โอ้ตัวใหญ่โอ้บังหน้ามิดเลย
อืมอย่างใหญ่
นี่ โอ้บังหน้าคนมิดเลย
อืม
โอ้กำรอบไหมนะ
อืม
กำไม่รอบด้วย
ใส่สองครับ ขายลงนั่นแหละ
โอ้ยดูหู ลวกจิ้มแม่เรา
อืม
อืมเนาะ
นี่แหละ
นั่นดิ
นี่ที่
โอ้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 
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอน ดึง
จะได้
ทำไมไม่ตั้ง อุตส่าห์วางไว้นี่แล้ว อืม มา มาครับ ตูดอืม อืม อืม ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มาแล้วครับ อืม สวยครับสามตัวแล้วครับ
ขึ้นสูง
อืม อ้วนอ้วนครับ โอ้มาแล้วครับอืม
โอ้โหพอดีเลยเนาะ
อืม อ๋อ อ่าโอ้ดูจวบ
ใช้สวยใช้สวย
หย่อนยังไม่ได้หย่อนอีกคันหนึ่งเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อน เดี๋ยวใจเย็นปลาจะตาย เก็บปลาอีกครั้งครับ นี่ ครั้งครับ นี่ เก็บปลากันครับ อืม ตัวนี้แหละ
อืมมันติดเรือแล้ว ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้ สวิงอ่ะ สวิงตักปลาด่ะ เอ้านี่ตัวนึง
เอ้า
โอ้มีตัวเล็กดูดู
ว้าคนละไซส์เลย
คนละ
นี่โอ้โหไซส์โลไซส์โล
อืม บอกแล้วมันกินยุบยุบยุบนี่เอาอีกละเอาอีกละ
โอ้ยเจ็บมือ โอ้โอ้โอ้
รุด
หลุดไหม
อืมรุด
หลุดโอ้โหเอาไม่เอาไม่
อืม ตอนนี้แม่มัน
ใส่โอ้โหเหลืองเหลืองอือ
ปลากำลังมา
แรงด้วยแรงด้วย
ดิ้นดิ้นดิ้น นี่ครับอืม
อืม
ตะแคงไปนิดหนึ่งกล้อง
โอ้ โห
โอเค
โอ้สวยใช้สวย
นี่
ยัง
มาแล้วครับ อืมมามา มาเลยครับตัวนู้นโอ้โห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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ระวังขา ระวังขา
ไป
ว้า
มาแล้วครับสองตัว อืมกำลังตั้งกล้องครับ
แต่เช้าแต่เช้ากำลังตั้งกล้อง
อืม
อ่ะดูหน่อยยกหน่อยยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อย
อืม
โอ้โห
โอ้สวยครับ
เลย นี
อืม
่ ครับ
จุบจุบจุบ ปุ๊บปุ๊บ
เอาติดแล้วเหรอ
ติดปลาน้อยสายมันแข็ง
อ๋อ โอ้ยกัดใช้กะโอเคอยู่
อืม กิน
นี่
อืม
ไปโอเคอยู่มามามา
สรุปผลงานเหยื่อหมักน้าส่งกดเหลือง นี่ครับ นี่ครับ
ก็ได้ปล่อยปลาลงบ่อเลยแน่เลยเนี่ย
เอาแล้วนะครับ